สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้องอ้อยก็มีมีดสวยๆมาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทั้งหมด หก เล่มนะคะ มีมีดปาดตาล อีเน็บเมืองเลย แล้วก็กุขานะคะ มารวมๆกันนะคะสำหรับเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นปาดตาลอ้อยมีเล่มเดียวเนาะวันนี้อ้อยจัดโปรให้นะคะ ในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท มีปลอกแถมให้แล้วจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าเล่มที่หนึ่งนะคะ ปาดตาลนะคะทำจากเหล็กโบรอนอลลอยจอบหรือว่าจอบหมุนก็ได้นะคะ ดูสิคะสวยมากเล่มที่หนึ่ง ลูกค้าพกพาเข้าป่าทำสวนทำไร่อะไรคือได้หมดเลยน้ำหนักเขาดีจริงๆนะคะ เล่มที่หนึ่งใบยาวอยู่ที่ แปด นิ้ว หก หุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้ว เจ็ด หุนสันหนา ห้า มิลหนัก สามร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ปาดตาลนะคะ อ้อยมีเล่มเดียวนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองก็จะเป็นอีเน็บเมืองเลยนะคะอีเน็บเมืองเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว กว้าง สอง นิ้วสันหนา หก มิลหนัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะสำหรับอีเน็บเมืองเลยนะคะ ด้ามจับตรงนี้หก หก นิ้ว สอง หุนเนาะ น้ำหนักดีมาก อ้อยมี สอง เล่มนะคะ วันนี้อีเน็บเมืองเลยนะคะ อ้อยให้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีปลอกแถมให้แล้วจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ลูกค้า สวยงามมากเลย อ้อยแถมปลอกให้ทุกเล่มนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะ เล่มที่สามเนาะ เล่มที่สามนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว สอง หุน กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล หนัก สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ราคาดีมาก มีปลอกแถมให้ทุกเล่มนะคะ จะส่งให้ฟรี ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อีเน็บเมืองเลยเล่มที่สองนะคะ วันนี้อ้อยมี สอง เล่มนะคะสำหรับอีเน็บเมืองเลยนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกุขานะคะ กุขาเหนือนะคะก็ทำจากใบโรตารี่นะคะ หรือจอกหมุนเหมือนกันนะคะ สวยมาก ลูกค้าดูสิคะ กุกุขาเนาะกุขาหรือเรียกกุคีก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่ากุขาเหนือเนาะ มันจะงอนงอนสวยมากลูกค้าดูสิคะเล่มที่หนึ่งนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว สี่ หุนนะคะ สันหนา หก มิล กว้าง สอง นิ้ว สอง หุน น้ำหนัก ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้ เจ็ด นิ้วนะคะทำจากไม้แดงนะคะ งอนสวยแล้วก็ใช้งานหนักได้นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะสำหรับกุขาเมืองเหนือเนาะอ้อยก็ลดราคาให้นะคะจาก เจ็ดร้อย เหลือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท มีปลอกแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ลูกค้าสวยมาก ต่อไปเล่มที่สองเนาะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว สอง หุนนะคะ กว้าง สอง นิ้ว หนึ่ง หุน สันหนา หก มิลนะคะ หนัก หกร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับ เจ็ด นิ้วนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงเนาะ สันคอสแตนเลสนะคะ ลูกค้า สวยมากเลยค่ะ ลูกค้า กุขาเหนือเนาะเขาเรียกว่ากุขาเหนือ ความงอนของเขาจะสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าของจริงคือสวยจริงๆนะคะ แล้วทุก เล่มนะคะก็จะมีตาช่างเบิร์ดติดไว้หมดเลยตรงนี้นะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่สามนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุนนะคะ กว้าง สอง นิ้วสองหุน สันหนา หก มิลนะคะ หนัก ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ด้ามจับ เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นไม้แดงสวยมากค่ะ ลูกค้าดูความงอนนะคะ วันนี้อ้อยโปรจริงๆนะคะ มีปลอกแถมให้ด้วยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับกุขาเนาะจาก เจ็ดร้อย นะคะ เหลือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้า โปรสิ้นเดือนนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลย หรือแอดไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ